สวัสดีครับ ทิปไปคลิปวันนี้นะครับ เราจะมา Review ตัว miui 7 นะครับ ที่อยู่บนเครื่อง S3 นะครับผม ที่เขา port มานะครับ ลงบนเครื่อง S3 ตอนนี้ อยู่ที่เวอร์ชัน 5.8.28 นะครับ ก็ยังเป็น Android 4.4.4 อยู่นะครับผม ก็ยังไม่ใช่ Lollipop นะครับ เด่นๆแล้วนะครับ ตัว miui 7 นี่นะครับ จะมีฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาก็มีเรื่อง Kid Mode นะครับ ที่สามารถนำมาใช้กับเครื่อง S3 ได้นะครับผม มี Kid Mode นะครับ แล้วก็ การล็อกแอปบางตัวที่เราต้องการจะล็อกนะครับ โดยที่ไม่ต้องล็อกทั้งหมดนะครับผม เรามาเริ่มดูหน้าตากันเลยดีกว่าครับ นะครับ จะมีการปรับเปลี่ยนตัวเมนูไปบ้างนะครับผม โดยที่จะมีการจำแนกแอประบบมาต่างหากเลยนะครับ จะมาซ่อนอยู่ในนี้เลย นะครับผม จะมาซ่อนอยู่นี้เลย ตัวนี้นะครับจะไม่มี Play Store มาให้นะครับผม เราจะต้องมาติดตั้ง Play Store เองนะครับ คีย์บอร์ดที่มาก็จะเป็นของจีนนะครับ เราจะต้องติดตั้งคีย์บอร์ดเพิ่มนะครับ ในที่นี้ผมติดตั้งตัว Z3 ลงไปนะครับ ส่วนโปรแกรมเขียนหน้าจอนะครับ ตัวนี้ผมติดตั้งของ Samsung ลงไปนะครับผม ตัวแก้ไขรูปถ่าย เราสามารถติดตั้งตัวอื่นก็ได้นะครับ จาก Play Store สามารถใช้ได้ทางนั้นนะครับ ตัวที่ติดมากับ ROM ไม่สามารถเขียนตัวหนังสือได้นะครับ แก้ไขปรับแต่งสีได้ แต่ว่า ไม่สามารถที่จะ เขียนเป็นหนังสือได้นะครับ เราเริ่มดูที่กล้องก่อนเลยนะครับ ตัวนี้กล้องเป็นกล้องสต็อก Samsung นะครับผม ก็ เหมือนกับตัวที่ port มาใช้ที่ Note 2 port มาใช้กับ S3 นะครับ ก็จะเป็นแบบนั้นเลยนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ ถ่ายรูปได้ดีนะครับผม นะครับนี่โหมดวิดีโอนะครับ ก็จะมี slow motion นะครับ มีถ่ายเคลื่อนไหวเร็วนะครับ หลักๆเลยนะครับที่เพิ่มเราไปดูฟีเจอร์ตัวนี้กันเลยดีกว่าครับผม เรื่องการอนุญาตให้แอปพลิเคชันนะครับ pop up มาอยู่ที่หน้าจอนะครับ ให้เข้าตรงที่นะครับความปลอดภัยนะครับผม การอนุญาตนะครับ มาที่การอนุญาตนะครับ ตัวนี้นะครับผมอนุญาตไปตัวนึงแล้วนะครับ คือ SCR Pro ที่ผมใช้บันทึกหน้าจอนะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับ จะเขียนว่าตรงหน้าต่างแสดงหน้าต่าง pop up นะครับ ตอนนี้ผมยอมรับไปแล้วนะครับ ถ้าแอปอื่นที่ยังไม่ได้ตั้งค่าอย่างเช่นFacebook นะครับ Facebook จะขึ้นเป็นตัวสีแดงไว้นะครับ ถ้าเราต้องการจะให้เขา pop up ได้นะครับ ก็กดยอมรับอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ Messenger นะครับ Messenger ก็ต้องให้มัน pop up ได้เหมือนกันนะครับยอมรับ Line นะ ครับ ตัวนี้ไลน์เขาไม่มีนะครับก็นั่นอยู่แล้ว ซึ่งตัวตั้งค่าตัวนี้จะแตกต่างกับตัว miui 6 นะครับ miui 6 จะเข้าอีกที่หนึ่งนะครับ ตามคลิปที่ผมเคยแสดงไปก่อนหน้านี้แล้วนะ ส่วนเรื่องการ root นะครับ เราไม่ต้อง flash SuperSU เพิ่มก็ได้นะครับผม แต่เพียงครั้งแรกที่เราเปิดโปรแกรมที่ต้องการ root เนี่ย เครื่องเขาจะบอกว่าไม่พบ root นะครับ เราต้องเข้ามาที่นี่แหละครับผม เข้ามาที่ความปลอดภัยนะครับ การอนุญาตนะครับ แล้วก็การ root แล้วก็มาอนุญาตซะนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ แล้วก็จะอนุญาตซะ นะครับ อนุญาตซะก็ใช้ได้นะครับ นะครับตัวนี้ก็ มันเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่มีอะไรแตกต่าง มีการล็อก มีการไม่ล็อกได้นะครับ มีการล็อก มีการไม่ล็อกได้นะครับ เปิดแอป ปิดแอปนะครับ ก็เลื่อนได้เลยเหมือนเดิมนะครับ ปิด เลื่อนขึ้นก็ปิดนะครับผม นะครับ กล้องปิดนะปิดไป ตั้งค่าในระบบนะครับ ส่วนเรื่องอื่นนะครับ เรื่องโทรศัพท์ก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับ เหมือนเดิม ครับ มาดูเรื่อง การล็อกแอปบางแอปดีกว่าที่เป็นฟีเจอร์เด่นนะครับผม เข้าตั้งค่าครับผม มาที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ความเป็นส่วนตัวนะครับ ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็เลือกนี่ครับ เลือกล็อกเฉพาะบางแอปนะครับ กดเปิดปุ๊บเขาใช้เราวาดนะครับ เราวาดเป็นรูปอะไรนะครับเราวาดเป็นรูปตัว L แค่นี้ครับ เราวาดอีกที นะครับ แล้วก็ยืนยันนะครับ ก็จะขึ้นให้เลือกแอปว่าจะเอาแอปอะไรนะครับ แล้วก็กด ทีหนึ่งนะครับ ตัว L ที่เราวาดไปเมื่อกี้นะครับ สมมติผมจะล็อก แก้ไขรูปก็แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วย้อนกลับไปนะครับ ลองดูครับว่าเข้าแก้ไขรูปแล้วจะต้อง ให้เรา นี่ครับ จะให้เราใส่รหัสนะครับ เราก็ใส่แบบนี้ แล้ว เราแป๊บหนึ่งเข้าได้แล้วนะครับ วิธียกเลิกก็เข้าไปที่เดิมนะครับผม แล้วก็ไปยกเลิกซะนะครับ ทำเหมือนเดิมแต่เขาจะยืนยันรหัสนิดหนึ่ง เราก็ยืนยันไป นะครับ ปิดปั๊บนะครับ ก็จะถามแล้วก็ใส่ แพทเทิร์นหรือรูปแบบที่เราวาดไว้นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ จะมีภาษาจีนปนอยู่บ้างนะครับผม หน้านี้นะครับ ตัวสภาพอากาศนะครับ ก็ยังจะเป็น มีภาษาจีนเข้ามานะครับ GPS นะครับ GPS ของสภาพอากาศไม่ตรงนะครับ ไม่ตรง เราต้องเลือกพิมพ์เขาเองนะครับ แอปวิทยุผมยังไม่มีโอกาสได้ลองนะครับพอดีช่วงนี้ไม่มีหูฟังนะครับ YouTube ก็เข้าได้ดูได้ตามปกตินะครับ ไม่มีอะไรมาก ครับ ส่วนฟีเจอร์อื่นๆนะครับผมฟีเจอร์อื่นๆเช่น Photo App Gallery ที่จำหน้าคนได้นะครับ Video for Contact ก็คือจะมีเวลาสายเรียกเข้านะครับ จะมีเล่นวิดีโอได้ช่วงสั้นๆนะครับ ซึ่งตัวนี้มันยัง port มาไม่ได้ยังใช้ไม่ได้นะครับ โดยรวมมันอื่นก็ ค่อนข้างลื่นนะครับผมแรมเหลือเยอะพอสมควร นะครับ แรมเหลือเยอะพอสมควร เกือบ 400 นะครับ ซึ่งถ้าเป็น miui 6 เนี่ย มันจะเหลือประมาณ 200 กว่าๆ300 นิดๆประมาณนั้นครับ จะไม่เยอะมากขนาดนี้นะครับ ยาทั้งหมดที่ต้องใช้นะครับ ของผมลงเป็นคีย์บอร์ดมาดูกันนะครับ ของผม ใช้คีย์บอร์ด Z3 นะครับ เป็น Xperia Z3 นะครับผมใช้ตัวนี้อยู่ นะครับ ก็ง่ายดีครับ แล้วก็มี คำล่วงหน้าด้วยนะครับผม แบตเตอรี่นะครับ ตั้งค่าเปอร์เซ็นต์นะครับ มาตรงนี้เลย สถานะแบตเตอรี่นะเราเลือกเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คร่าวๆนะครับมาดูคลังภาพนิดนึงนะครับ อันนี้ผมเข้าล็อกบัญชี MI ไว้นะครับ มันก็จะขึ้นทำแบบนี้ นะครับ ก็มีแบบนี้ นะครับ ส่วนเครื่องมือพวกนาฬิกาผมเท่าที่ผม test ของบิวตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ ปกติดี ครับตั้งปลุกได้ตั้งอะไรได้ ส่วนเรื่องการดาวน์โหลดเรามาตั้งค่านิดนึงนะครับ ให้มัน ไม่ต้อง limit นะครับ ตั้งค่านะครับ ตั้งให้มันไม่จำกัดนะครับ เราจะได้ดาวน์โหลดได้เร็วขึ้นนะครับ ครับวันนี้ที่ปลายคลิปขอจบเพียงเท่านี้ครับ